ค่อยตามหาเจ้าตามหาคือว่าเป็นแบบนี้ปุ๊บเตะปุ๊บเนลยฮะไได้ปทางไหนอนาว่าสิมาหาชูเจ้าอยู่นี่แล้วคิดว่าชูเจ้าอยู่น้ำกันบม่ได้อยู่น้ำกันบ่ไอแม่เอาจะไปค้างไว้พุ่นบ่ไผแม่ก็จะไปค้างไว้พุ่นจับเจ้านะจับไม่เทิดไม่เทิดไม่เทิดโซเน่นมากนี่นี่่ใสโซไว้บ่เป็นเพราะะไรอืมจาให้ทำไมปิด เอ็มแม็กน่ว่าซน่งเไปกงพดประจัก่อย่างก่งพูดประจักเออเรากินเบอกอนคำกินเส้นให้เบิดเกิดจากอี่างเป็นนีประชาทนั่นแหละเดีเราต้องกินยาเจ้าปเ็ย่างมาก่อนก่อนเจ้าิเป็นไปนี่เจ้าป็อย่างก่อนก่อนเจ้าิเป็นไปนี่เจ้า ก็ให้ยังค้างกักับพวกให้ป้าพว่าัวเนี่ยคางให้ป้ากันเนาะ็ยักับพว่เมื่อเดี๋ยวบอกไอ้เถิดข้างในเมื่อบอกคือผมเอาหน้ามาให้เราอยู่บอสเดิตั้งไว้พอไปเอาน้ามาให้เราเอาเลยเอาหน้าต้องกินเบื้องลึกกาเสื้อเอบอดีมานั่งใกล้ก่อนเลห่อนเลยกมันลอ่ด้กันกั่นจุมกันไวล้เียกื้อวาน

ใจด้พี่น้องเลยเนาะคือเป็นจังซี่เนาะอาการคือแบบตัางจากเก่าจากเริ่มไหลพี่น้องเลยเนาะอ่านเราชื่อใครอยู่เนาะโอ้โดยดพี่น้องเลยเอาเด้อผมเป็พี่น้องเด้อ บจิตเองขอกับทักไทยสบายดีสวัสดีผมเมพี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเดอ้อผมเมพี่น้องเดอ้อพบพ่อกับบัจิตอุตุมพรคือเก่าอีกเชนเคยเมื่อนี่วันนี้เนะาะบัจิตเองมาหาเอื้อใบเนาะเอื้อใบผู้ที่ว่าเพิ่นจะใครลูกไครเต้า่นหละ บึงอยู่ในคลิปของทางช่องไอ้ไอ้เพิ่นเนี่ยผู้สึกว่าคืออาการมักนะแต่บ่าวบูจิตมาเห็นสภาพตัวจริงแล้วป้าต้องโกรธลายพี่น้องเองเนาะมีแต่บ่าเมื่อนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะบูจิตเองกะสีมาขอสี่แจงเนะาะในเรื่องของทางครอบครัวของทางอาเอ้ใบเพิน่น เพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นบอกว่าบริิดเอ้ยเจ้าก็คือวอาให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นรับหูรับตาช่วยแท้ไว้สันธนาพี่น้องเลยแต่ว่าบริิดเองคิดมาขออธิบายก่อนเนาะในเรื่องเอฟซีเพิ่นเข้าใจในนั้นเนาะคือช่วงแรกๆเลยพี่น้องเด้อเนาะช่วงแรกๆเนี่ยคือเอื่อยเล่านี่ลำบากคนแนนคลอดลูกออกมาแหละ บ่มีเงินไปรักษาเนาะอ่าส่วนทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นกอยากຍเพิ่นอยากຊ່ວ່ອນอ่าอยากຊຍເດນ້ນນນມว่าິິກໃພິມນດັກໃ່ນน่ะ້ິດັາກວດນາົທີຸກາກລໍບາແກດຕັຈິຕັນພິດຫິດສະພັນໃຫ້ อในตอนนั้น uh, บ่จิตเองก็ดีใจเนาะที่ว่าเห็นทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอยากช่วยเหลืออ่าคนน้อยเนาะหลังจากว่าเฮาช่วยเหลือบ่ทันแล้วเนาะอ่าเพิ่นเสียแล้วอ่าทั้งบ่จิตเองปรึกษากับทังผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะว่าสิเฮ็ดจังได๋ว่าซั่น่นะอ่าในส่วนเงินคกําแก้วอ่าที่ว่าสิพาเราไปหาแพทย์หาหมอก่อนที่ว่าลูกเราจะเสียพี่น้องเอ้ยผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยว่า ให้ทางบริษัทเองเนาะอเอาเงินให้กับเราเนี่ยไปอาณาหักษาหลังจากว่าเราคลอดลูกไม่ให้ทางหมอเพิ่นหักษาปิ่นปัวฮะแหละยันว่าผิดกุงผิดกรรมจังชั่นจังซี่ผู้รักผู้ใหญ่ก็ได้มอบหมายงานให้บริษัทเองนี่คืออนาณามอมมอมให้เพิ่นซี้านเนาะแล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่ทั้งไอ้จันทร์ หนึ่งล้านผู้ดีเป็นฮาลานภายในเมือน,นั้นก็ได้พ,พักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ตั้งใจอยากให้ไปฮักษา,าสุขภาพร่างกายให้แหละอันนี้ก็บบุจิตเองก็ดีใจซาบซึ้งใจในส่วนที่ว่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยพี่น,น้องเอลยเนาะก็เลยอยากมาซีแจงก่อนเนาะโมเมนต์ว่าบุญจิตตัวบุญจิตอ่ำทั้งอาณา้รักผู้ใหญ่เพิ่นได้พี่น,น้องเอลยเนาะเพิ่นอยากช่วยย้อนเห็นสภาพการเป็นอยู่ตัวจริงของทางนะอาณาเอื้อยเพิ่นเนาะ บัดที่นี่น่ะตามหากันโบนเห็นบเห็นแต่มาโพยู่พี่ปบบนี้โบคิดว่าเป็นน้อ,นองอเอ้ยของน้องเอ,อเบยเนาะบัดที่นี่น่ะชีอาณาไปถามไทยเพิ่นเบิ่งค่า,าก,ก่อนแต่ว่าบัดนี้น่ะคือ,อเราจืออ้อโบจิตอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะผูกไว้เลยเพี่น้องเด้อเนาะปะพี่น้องเอ้ยไอ้เถื่อผัวเพิ่น,เ,เ,น,นเนาะ เฮ้ยคือเห็นเบาหน่อยเพื่อนนี่พี่น้องก็ยังมาหนีก็ได้มาคนเดียวบ่มาหนีตัดมาทางไหนเะเบาหน่อยตัดมาทางไหนต้มมาบมดเจ็ดเลยน้องสบายดีสบายดีมากระไพฮะมากระไพมาผู้เดียวมาหนีนะเบาคนคนที่ภารกิจอยู่พี่เบาหน่อยก็ตทีภารกิจอยู่บ้านนะก็เลยแบบว่าเมื่อบ้านเชิญก่อนนะโอ้ตัวขาก็มาฮอตกินนี่เวหาเพื่อนเด้ไหมแมนแมนแมน ไส่ใส่น้องเอาเบยดิเจ้ามาจังหวะบ่ฮู้คือกันมากอะบ่เห็นเพิ่นเลยนะทางไอ้แก้วก็บ่เห็นเลยจักเพิ่นไปมาตหึงเด้เจ้านะฮะติหึงเลยประมาณครึ่ง่งนี่แหละโอ้ยยังเอาอยู่นํากันก่อนซเนาะโดอยู่นํากันก่อนนี่แหละเออจังได๋แหละเนาะเออมาฮอด่งอเป็นจังได๋ทางยากบ่สุดยอดสุดโหดมา่ทงนั้นแหละปู่เนาะปู่อยกะลัดป่าลัดดงมันปู่ทงนั้นเออทางัน มาทางองมังก่อนนะองมังแมนองมังโอ้มาทางนั้นแมนแมนอืออืออืเอาเสนเนาะมีแต่ว่าสซีเรสเสรเนาะมาอัปเดตเบื้องเพิ่นนี่แหละนี่ก็ได้คือว่าโหดแท้บ่ยั้นก็แมนโอ้ก็ขับกันขคืนก็บ่ได้รับบ่ได้นอนทางอันพ่อแม่เพอดานะเออบ่ได้รับบ่ได้นอนเพราะว่าเพิ่นก็คือเพิ่นเป็นแท้แหละคือพี่น้องฮู้แล้วพี่น้องเนาะจสิว่าจังได๋วันนั้นเป็จังแนวสิเว้ะกันเนาะมันเลือกเกิดมาเป็นแบบนี้แหละก็ได้บ่มีไปยังให้เป็นเนาะแมนแมนวันนีไปยังงเป็นเลยเป็นว ມາປຶກສາຫາລືກັນເນາະເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນະເຮັດຈດຕຮນມີຕວິດສີຂົາບິ່ເພິ່ນນນດສບດບກ່ະນາະປັນຫຍອນບໍນອນພິ່ນບນນ อเอ้าเอ้สบายดีสบายดีเออดีใจที่ได้เห็นดีใจที่ได้เห็นก็ไอ้ตามหาเจ้าตามหาคือว่าเป็นแบบนีปบ้ปุ๊บ <มา S 2> เตะปาาุ๊บน,าานี่นนนนนไฮ<อ>ะฮนะฮะฮ้ฮะฮนฮะฮะ้ะฮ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 าฮาฮะฮะฮะฮาฮะฮะฮิฮะฮะฮะบะฮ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 ะาะฮ้ฮ้ฮะฮ่ฮะ้ะฮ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 ่ฮะาะะฮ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 ะบะ้ะ จะไม่เทิรดไม่เทิรดไม่เทิรดไม่เทิร์ดไปอยู่ในหันอยู่ในเล่านี่บ่อยู่ในห้องน้ำห้องน้ำบ่นี่นะห้องน้ำข้างนั้นมีห้องน้ำสองห้องถ้าว่าบ่เห็นอยู่หันกับบอจักเอแม่ก็เอาไปต้มเอาไปแกงคือแม่เราด่าไว้ว่าใครค้อยนี่ไปต้มไปแกงก่อยไม่ได้ต้มไม่ได้แกงเพราะว่าในน้ำคือความปีน้ำความีไปซอยค้อยกอยยังความมาหลอดได้เขาห้ามหลดไปมันเช็ค่ะไรคน แม่เอนีมันไปสอน่ะคืบยนางลงนางก่อนนางลงก่อนมาเออเออไปนางลงนางก่นคุยกันก่อนคับทางก็นาผู้รักผู้ใหญ่พึ่ก่อนเไปป่อยนเออเอาเลยจังคุยกันก่อนแป๊บนึงคุยกันก่อนมาแต่กึกแต่ไก่ได้นินิหนะนาะบูมีคนฉุบยาช่ไเดือนทั้งนี้บูมีคนฉุบยาชับเนาะขนมเคยกินละคานเคยเชื่อวย้ามาให้เคยกินนี่บายดีเด้อ สบายดีเขาไปยังอยู่ในท่อคุณเอาเขาจับได้ี่ท่อี่โซเนนมานี่นี่เัสชโซไว้บ้างบ้อะไจะเห็นไวมผิดเนอเห็นเนยว่าโซหนี่เราไปกิงพุบนี่ย่างกิงพุทธบจัาจะไปก่งพุทธบจชกนี่ทำสชายโซวด อยันเลยบอกนี่ๆาจซอยคอยนี่ดึงออกนี่เออไปแแ้กก่อนจังว่ากันตัวน่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนจะนั่งดีจันั่งีคุยกันก่อนก็ได้ไ่ได้เลยเ้เขาจะไป้าจะตัดออกนี่อ้เจ้าสต็นตัดออกคือจบเรื่องแล้วแหละเอาอมาได้โอ้ยเนาะแต่ว่าปวดแล้วเพลนพลนเพ่มเนาะเจ้นมาข้มาเพินเลยเาบอเซนเนะ กินข ja. ้าวกินน้ำอยู่บ่อได้กินอยู่เขาหากินอยู่ม่้ประมาทเนาะโบมือนันจะมาได้ไรก็มือนันนะมือนันแมนมาแต่บั่นปู่บัญญ่าผุนขี่รถยางมาขี่ยนมาผู้เละยนสล้งผู้เละยนสล้งแมนสบายดีสบายดีสบายดีเนาะ สบายดีเลยนะสบาสดีโอเคโอเคนั่งดีดีดนั่งดีดีเอานั่งดีดีมาเป็นตีโค่ะค่ะโย่เราจกยัเขัาไปอีกกยัเขัาไปกไหาเปนไาฮอร์ลกยับขัาไปอกนั่งไนังไาฮอรกับ้อร์กันคือว่าเฮงกัเฮงมองเข้ากลัวตนเขา หาอยู่ลงกระพุ่งแน่ตอนคลอดลูกใหม่ๆคือเออมีสีไม่หวานกว่าเดเนาะอันนี้นะมาพ่ายเหตุมาเป็นล่างล่างมาเป็นของเฮาแท้เด้หน่นะมาเป็นโตเฮาแท้ได้หนิเข้าใจบ่คือตอนนี้นะมาเป็นโตของเฮาเด้หนี่ไรเช่าเจ้าน่ะคอยนี่แม่บ่าข่อยฮู้จักเป็นผู้ใดหรือไม่จักเออลิงคอยนี่ลิงตอนนี้เป็นลิงเมื่อตัวเจ้าเพิ่งคือบกออกไป บาจากตะเห็นอะไรจะเสียออกไปได้เราก็ยังบาจากว่าเขาสิไล่ออกแต่งเสตตีแล้วตั้งเสตตี้ดีก็ออกค่อยก็ออกแล้วนก็ไปอยู่น้ำเอ่ามาให้เขาเลี้ยน้ำแน่าเฮ้ยเห็นกินนานจากกินสิดีบุจากจากซีดีเป็นลิงอุ้ยจาก่ว่าแล้วก็ว่าเอาหเรื่องหมดเลยเอ้าเนาะโอเคโอเคนะฮะจะมาชื่ชื่นเหมือนจะจะอื้นอมอมเอาที่ล่ะ อึนเลยนะเข้าไม่เจนแปลว่านใหญ่แห่ได้บ่หน่อยเราฆ่าโค่เลยบ่มาฆ่าอีกนะธรรมดาให้เขานั่งจังหวะนะวันแล้วันแรกเนาะพอดีนี้พอดีนี้ผู้ใหญ่เป็นเบิ่งเจ้าอยู่นี่เบิ่งเจ้าอยู่ได้สินะบ่ออกไปผู้ใดไปไกลก็ยังนี่่บเขาเขียนดาคนเมือนั้นแม่นใบกี่เขียนดาเลยวะลาไพลาเจ้าโอ้ยโมเมนต์ดอกบุ้มีหรอกคุณศิลาเนี่ย ปกเก็บไว้ให้คอยนี่แราว่ามามจะตั้งประเทศว่าเช็ดให้เฮือนแม่นละว่าเช็ดให้ซานแม่ละว่าโอ้ยเนาะชิว่าจังไดละอันนี้ก็ได้หากอยนี่ยังไม่เห็นนี่พอ่อบอยไป็นคนใดนี่น้องคอยซัวขึ้นมานี่เป็นคนได้ซูมาเป็นแปดนี่เป็นคนใดน,นี่อ่าบุพเพว่าบพเพว่าอืมอสิเมืองสิเจ้าไอจิต

อเราเห็นเลเจ้าไปทางนอ่ะก้งเสียมานันเพราะว่าคอยมียังคอยมีไม่ยังเลยเลือดของคอยนี้มาคอยมีไปทางนเขาดูดเอาแบลายมันเขาไปคายโอ้ยยันหัวมาเซโนมือนั้นเออเขาดูดเอานี่มันนี่มือชุ่มอยเอาเงินแหงนบอ้อยมาตวงมอพันตรวจเลือดไปดูน่นเลือดนี่ ไปดูนอารดล,ลวดค่อยนี่ว่าแม่นยังคอยมีเล็กลึบเล็กลายหวานไพยใจดำปลาสมเดียวกันในโต้ของคอยนี่ไปเอาลอดนี่เห็นบอกไม่บวกไม่ลบคอยซีดใส่สตะกี้ก็เป็นเจ็ดศาสตร์แล้วเข้าใจเจ็ศาค,<อ>คอยถูกะนะบกบอกไปได้ถูก จะอย่าไปดูเอาในหัวได้งินมันขึ้นอ้ในหัวนี่ละมดะมดเลยมดเนอแลมดละลาเลยสิกินเส้นตามดละแล้วนี้คือเพื่อนเมร์แล้วบ่ดูบรรยากาศเมร์บ่บ่เม์บ่เมร์ออบยเ้อบ่เม์บ่เบย์ก็บบเม์อีกบ่เม์โอเฮ้ยบเพื่อนไบ่เม์เพื่อนที่คอยุนอยู่พูน เอิ้นมูนยู่บุานนาทองอันนี้บแมเมดจ้ไมใส่อันนี้บบน้อยนี่ไป้เาเพิ่อนที่เพ่นมาซอยด้วนเพ่นบ่เบเลอมันมาหดูเฮ่ะาก็ซือู้ะไเนาะแน่นเฮาก็บอาตามของเราเลยอเบยไเ้ไส่่าเห็นนั่นปานนั่นคือว่าเป็นสีนั่นเเจ้าไปใช้ได้ฮะไอเทิดไปใช้เทิดเออน้แม่เาไปซื้อเป็นแมมายล้วก็อยากได้ผัว เลยเอาพัวเอาไปเสื่องเมนบ่อย่าไปเมื่อน่าไปหาอยู่หากินไปจักเอลยจะว่าไปเลยไปจักบ่อในเมนบัว่าก็เลยตีก็เลยม้วนในชุดนั่นได้ก็ะผิดนั่นได้ก็ะผิดลนความน้ำอยความมือสูงแล้วค่อยล้มนี่แหละแม่ค่อยว่าพว่าค่อยตีจะได้ใจจริงค่อยล้มในบ้านนั่นนี่นะจะเอามาบอจากบอจะไปฆ่าให้พี่น้องเขาเจ็ดแสนกี ซื้อซองลันหาอยซื้อในฮานอดบ้านนงพุงเบิดแรงเงินหาล้านนะเบิดแล้วมันเลยซื้อหคอจากนั้นมันมันเอาให้คอยนะซามแซนสองแซนมันไปซื้อมาสูบเบิดคอไปเลูบหลังจากแต่วันนี้ออกจากบ้านม่ได้สูบมาจากดีเลย ตรงอยู่ในบ้านอยู่ในเรื่องจะมาถ่ายคลิปคอยยังคือบอกไลท์ใช่ใช่แบบนี้ตะกี้คือว่าโบได้แบบก็คือเจ็บเจืออยู่ไลท์ไลท์ให้ชนะไลท์ให้ชนะเจ้าชีชนะไพ้หนีอยู่นี่คือบไดมีผู้ใด้ชนะเจ้าได้นำหนินพ่บโบพ่นโบได้มาวพาน้ำอ้าวใชค่อยพ่าค่อยจ่าก็ได้บบเป็นยังดโดเออได้ใช่ใช่เอาได้นาะพายมาเจ้าต้องมีสติกว่านี้เจ้าต้องมีสติแล้วค่อยพ่าค่อยจ่า บริเวณวาเขาสิเอ้าโคโมโกมไปเลยเฮงหเอ๋อคบอกโกลมโกมไปเลยพยายามแม่เพิ่งจะฟัองางมี้เสตีติติประเเป็นนี่บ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 ระเทศป็นในช่วงอาย่บ้านดงกลมนะแลกกดงพุ่งเนาะดงพุ่งอ่ดงพุ่งนะดงพุ่งลูกใหญ่เงาอะไรเจ้าจะมาเนี่ยเจ้ามาแบบไรอย่างไรจะฮู้ว่าพันอยู่นี้อันนี้นะลุงเ่เป็นคมมาทรงลุงลุงคือหู้บัน มาจ้าเราเอาพ่อแม่ก็อยู่นี่ผลนมาอ่อนเนี่อเขาจับคัวไว้เขามาส่งนี่เลยนี่บอเขามาปุ๊บเลยเป็นจับเลยจับเลยแม่ใหงมันมีอวมสุขวานอยู่กับผัวอีกอ่าอยู่พุ่นย่าให้อยู่ห่างบปเลยจับเลยผูกบม่ได้พุกไม่ได้จับย่าให้อันนี้เอาสิกรับไปอยู่อยู่บ้านองบุงน้ำพัวเฮ้ากันมาพวกเมื่อพุ่นกันได้เดี๋ยวมื่นสิไปเบิ่งให้มื่นเชียร์สิไปเบิ่งเด้อแล้วเจ้าพวกแกให้เฮาบ่านี้ เดี๋ยวไปเบิ่งผัวเจ้าก่อนบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้จะอยากเมื่อนำบ่เมื่อนำเมื่อนำเลยเอาเมื่อนำเลยก็คือว่าเห็นเพื่อนเอาอันก็ว่าคอยตายนะใส่สิเจ้าอยากฆ่าก็สิเจ้าฆ่าสิเจ้าอยากแก้งเจ้าแกงบ่สมมุิว่าบอพ่อแม่คอยเกี่ยวเต็มขาดพ่อแม่คอยนิ่มคอยแล้วแค่นั้นพ่อ แต่ว่าเห็นพวก่อพอแค่ว่าเจ้ามีสติษฐีชะต่างกูนี่บางเธอบางทีชุ่มข่อยอาจจะมีทางช่วยเดือเนาะบางเธอจะก็ไปก่าคนก็ไปตีคนไปอารวาสคนบ่มีเงินอันนี้เงินอันนี้ก็เสียมื่อวานเลยนะเงินปั่นเงินกับบัวน่ะเอาน้องก็เอไปห้าแสนไปได้สองแสนยังเหลือแสนปายก็เสียเงินก็เลยนะโมเมนเจ้าจีกิมบ่บ่กคอยไปเลยจีแต่ไม่ไปถูกเราจีกนะมา บู้ใดเราเป็นคนเอาจริงนะบ่มีบ่มีบ่มีบ่อะไรบ่เอ็นไดมันเป็นบ่คอยสิบเอ็นไดเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหมูเป็นหมามันก็เอาเป็นคือคนคือกันบอกโอ้ยบ้านมันไกลเจ้ามาหนีว่าวรถบ้านก็เลยนะก็ว่าภาษาลาวก็ได้เป็นนาะวอาไปว่ามาเพราะว่าภาษาลาวทั้งก็มันยังเอาเป็นอีกเห็นก็ราวทั้นก็ยังเอาได้ภาษาลาวทั้งเอ็นก็ลาวคอยว่าวแต่ชั้นใภาษาลาวจักชีบ่าจักชีบ้าจังใดเอาเองก็ได้เนาะ ยาแล้ะคุณว่าจะได้เขากบอกว่าเาบอกว่าซาเราทึงนี่เขาบอกว่าเป็นแจ๊คซิว่าได้เก่ดคนเราทึงมาทามคนนั้นก็บอกว่าเป็นเก่ดคนเรามาทามคนเขบอกว่าเป็นคนไทยมาทามคนเขบอกว่าเป็นเพราะมันมันเกินจากคุ้มคุ้มเป็นจริงที่เขาเคยพ่อมาส่งดูบ้านนะเนี่ยแตกต่างกันแห้งอีกนิดนึงแตกต่างกันแห้งคำขอยบรเห็นในคำขอยบรเห็นในคลิปอันของบาพอนี่กบประจักษ์จำบ่เรามาอยู่นี่แม่ก็ก็เมื่อยตาแม่แล้วก็เร่งเร่งเร่งให้เขา ตันนี้เนี่ยบอจีบก็บอกบอกเพียงตามหาอยู่บนบกบังเดอร์บังเดอร์บอหอยตัวใหญ่เพป็นก็ให้ตามหาอยู่่ให้โทรเป็นยังคือบให้โทรให้ตามหาไปว่านชิโนบอกด้วเจ้าตอนนั้นกับเพื่อนยัดนั่นลายอยู่พี่น้อนเนาะแต่ว่าบุคคลว่าเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้บัดที่นี่ก็รอพังจะคำคิดเห็นของทั้งเอฟซีเพิ่นเนาะบ้านนี้แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็นั่งจะบีน่าไป พีิกุ้งพิิกรมน้ำแน่พปนั่งไ่ได้เจ็บรมนี่คเสียสติเลยบอกดังเถื่อนึังทีหน่อยนักว่หน่อยนักวะบ่ทางทาเรือยไเราอยากเป็นโรกประชาธิปไตมาตอนนี้ก้นกวนใจแล้วนี่เราจะเป็นแบบนี้ขนาดอยู่บ้านพุ่นเนี่ยเป็นนางเทียงพู่ยนนนี้วนี่เรา่้าอยู่้นพุ่นสมม่ยเปนาที่งเยาตอนี่แล้วี่เราปล่นบ มันมันบกเห็น่าเองตอนมช่วงที่กี้นะลูกแล้วช่งติกี้น่เราเราจ่ายอะ่ไหคนอื่นให้คนอื่นเี้งให้คนอื่นเด้งเียเห็นบ้างไรันนี้ดูกเสียแบบนี้ไม่ได้อายนี่เห็นคนเดียวนี่นั้นมี่ถ้าเราเห็นแบบนี้จะจับให้นุงมาก ไม่ละว่ะปุยยัเป็นไคไปเป็นปัวแบบนั้นนไม่ได้จะว่าไม่พอบุสุก็เห็นแบบอื่นเขาหนิตอนนี้เห็นคอยนี่นี่ตอ้นี้เราตกลุ่มนี่เห็นว่าเม่ต้องจนปิดนี่ตอนนี้ครบเลยนี่ม่งจนปิดยามยามาอีกนี่บนได้มียามาปิดได้ปตลอดได้ยังไงเผ็ดตลอดเพราะว่ามันไม่สุบมาเอ้ายามมันนี่มายามนี่เบาใดมีมาเด้อนี่ คือเป็นจ oh, kind of yeah. um. oh, ังซ okay. ี่นี่เนาะไพนั่นนะข้าไปข่าวไปอยูปียบ้แม่นเปิายูอยูนี่แล้วก็บเห็นเลยบอเบ์นี่แล้วมจะกำลังมาบ่น้อยแม่นมาประมาณสามสิบนาทีคอยบลองลองลององวายอย้ถ่ายะไ่นหเิดก็มายเป๊นึงเด้อจะเปิดได้ว่เนไปตั้งกล้อจปิดนันาว่าเอาขนมให้แลก่อนแป๊บนึง

นมื่ออรด้วฮะเออเอาเรากินเบื้องก่อนคำกินแชส้นหรือชัยเบิร์ตเกิดจากอี่ไงน้ำเป็ี่ยนนี่ไงประสาทกันนะเดี๋ยวเราต้องกินยาเจ้าไปเป็นอย่างมากก่อนเจ้าจะเป็นไปนี่เจ้าเป็นลูกประสาทเนาะก้อนเจ้าจะเป็นไปนี่เจ้าเจ้าเป็นอย่างไรก็ให้ยังข้างกันกระพัวก็ให้ป้าพัวกัน่แข้งให้ป้ากันเนาะป้ายางกับผัวเมื่อเนอะบอกไอ้เถิดขัดเหน่เมื่อบอกคือบุ๋มเมื่อเอาหนามาให้เราอยู่บอร์ใช่ดิตั้งไว้ ่อไปเอาหน้าม่้างวไปกินข้าวป้ยาำบางกินผักกินยานุกนี่บางทเกินผักกินยานี่กินไปบมเลยบ่เนี่ยยาก็กินไปเลยกินเอาเาเอาเ้าหวานเชบบเชจีบ่นี่เช้นนาะแล้วก็หูวัดูบ่ย่างกระชากบิดเนาะเพียงคือเขาบอกมีคนมาครับมีคนกวน คับเราอยู่แต่เรากับผัวเราหนุ่มเ็นยังคอยว่ารออยทั้งร้อยร่สงนเรยูบ้านย่มีไเลไม่สีแดงนะเราอยู่ตอนเราอยู่ก็ไม่เถิดชองคนบด้เป็นยังเลย่อยบ่บเป็นยังลบ่บพงพางอีกคือกันเนี่ย้าเขาบอกปกติคือกันอาเลยเอาเลยนำองกินบ้งด้

เอไปเคยช่วยเรด้ยกันได้ซ well, yes. okay. ื้อหันหเราอยู่บไปอยู่ในเครือลักเอาเงินที่เจ้าื้อเรือเลยป๊บไปนะเออพรไ้พแล้วเนาะโอ้ว่ากันบอว่ากันโดยคลยอยู่กันได้คือคมดีีนั้นดัไปใืาเปย์เป็นคนใ้สยาสด ไปเรื่อยๆยังเนาะมันมาบ้าอาบอยไปกูวมากหมวันนี่ก็เห็นมันมาถึงพิซซหาเป็นถงว่าเพราะว่ามันจะสีหายมันมันเลยจะว่าไปเรยๆเนาะ่อนไปย่งน้หอนไปอแล้วอ๋อแต่ยองเนาะเดี๋ยวคิี้๋ิกทอนาะโดยมียังอย่าว่านผล้ผู้ให่เพนอซู้เคติดตามเคสงสารโยอ้ เขายจะให้คือต mm ัวละแรกันนี่เขาไปแค่นั้นปล่อยตีนก็พอ้ปล่อยยันเคนยันเจ้าหน่ายงางไปเลยยันไปเลยยมาไปก็อยู่นี่ก็ไปจุดตลาดก็ไปยังไดรถเดี๋ยวนี่ยังไปยังมาเมื่อบ้านทองบ้านเก่าบ้านใหม่ก็ไปขโมยไปมือขโมยคู่ไปเร็วจะกัาเอื้อนอยู่นี่เขาอยู่นี่เออเราเอื้อนเพราะเอื้อนมา คนนะเป็นเบื้งเจ้านะบุิตอันนี้นะเ็นเดเย็นเด้อเ็นเ้อ่เวลาพน่ออย่งก็ต้องฟังความเพลินเป็นบวกอย่างเดียวเป็นบวกนี่เด้ๆอันนี้กางคืนง่ายกขี่ลงจากเอือนวุ้ย้ยมาไวมาไว้แ้วอยู่ท้งคืนก็ยังให้ขี่ละบ่ขออนุญาตนโดยเนาะแบ่ะขขบอก่บอันบ่ วิธีอย่าให้เพป็นปล่อยนะคือห้องห้องโบป่าจับอะไรจับแล้วก็อะไรจับประจานนะจีบจับประชิงเนาะจับจุกเกอรเรื่องนั่นนะนะว่างานควายมาให้เราจับเออเนาะพี่น้องน้ำคนบ้านลงกระพุ่งว่าจะจับเป็นป่อยนะเนาพี่น้องเอฟซีทุกทุกฐานเนาะถือว่าคลิปนี้เนาะถือว่าได้มาเห็นเราแล้วพี่น้องเอเนาะแต่ว่าต่อไปนี่บาจิบเองสีเบิ่งเบิ้งหาถามไทยเบิ่งท่างแม่บอกคนก่อน ว่าเป็นเนี่ยไรพี like ่้องเนาะแม่แม่แม่ไปทมทั้งคุณลักษณ์คุณยายคนก่อนไปพี่้องเลยเนาะสบายดีสบายดีพี่้องเลยอ่า